สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ มื้อนี้ยายเอ็มบ่ได้เข้าป่าเด้อจ้ะ อยู่ไฮ่ยางจ้ะ กรีดยางก็ยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ก็บ่จ่อยามมื้อเช้าก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มมีแนวอันสิพาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ก็บ่หลายดอกจ้ะ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดได้แล้วยายเอ็มก็สิลงเก็บผักอยู่อันในห้วยอยู่ข้างไฮ่เด้อจ้ะ ผักธรรมชาติจ้ะ ว่าสิผักหยังก็ถ้าลุ้นเบิ่งนำยายเด้อจ้ะ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ อยู่ไฮ่ยางบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้อง ยายอยู่ไฮ่ยางเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าข้างไฮ่จ้ะ ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ยายเอ็มเป็นคนบ้านหนองเม็กเด้อจ้ะ ถ้าลุ้นต่อจ้า หย่อนไม้มาจ้ะ ยายสิเผาให้เบิ่งเด้อจ้ะ วิธีเผาของยายง่ายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเผาให้เบิ่ง เผาง่ายๆ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เผาแล้วว่ายายสิเอาไปเฮ็ดหยัง ถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ เผาสุกแล้วยาย เดี๋ยวเผาไว้ถิ่มไว้ ยายก็สิหยอดยาง เฮ็ดเวียกไปนำ มีอันคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คันบ่หาจักสิหาคลิปให้หยังให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสิเผาหน่อไม้จ้ะ เผาไปก็กลับไปนำเนาะจ้ะ บ่จ้ะ นี่ เผาหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง หยอดยางแล้ว เผาหน่อไม้แล้ว ยายสิลงฮ่องเก็บผักธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าผักหยังจ้ะ เก็บไปกินแลงจ้ะ หน่อไม้ตัวนี้ยายสิเผา สิเอาไปเฮ็ดถุงไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ เพิ่นออกบ่หลายจ้ะ เอามาแต่บ้านจ้ะพี่น้อง เอามาเผาอยู่ไฮ่ เพราะว่ายายมากรีดยางอันอยู่ไฮ่เนาะจ้ะ เพราะว่าฟืนเพิ่นก็หลายจ้ะ ฟืนไม้ยางตายเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ ยายก็หยอดยางไปสองแถวแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ไฮ่ยางดีเด้อจ้ะนี่ ก็มาพลิกเพิ่นเนาะจ้ะ วิธีเผาบ่ยากเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าเขาเฮ็ดสูงเพิ่นขี้คร้านเผา มันเก็บบ่ได้โดนเด้อจ้ะ โอ้ เพิ่นยายอันหล่นลงเลย มาจ้ะนี่ ก็อยากกินโดนๆ ต้องเผาจ้ะหน่อไม้ ที่เผาของยายบ่ยากเด้ ง่ายๆ มาเผาอยู่ไฮ่ยางโลดจ้ะพี่น้อง ฟืนมันหลาย เห็นบ่จ้ะนี่ ง่ายางก็หลาย เผา หยอดยางไปสองแถว ยายก็มาพลิก เห็นบ่ล่ะนี่จ้ะพี่น้อง เผาถิ่มไว้ คอยมาพลิกทีละเล็กละน้อย เห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ ยายก็สิเอาใส่จังซี่ละ เผาจังซี่เลยล่ะจ้ะนี่ คอยปิ้งไปเนาะจ้ะ คันบ่หยอดก็บ่ได้ติละพี่น้อง เห็นบ่ล่ะจ้ะ บรรยากาศเพิ่นครึ้มอุ้มทึมอยู่จ้ะ ย่านบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวหยอดยางอีกจักคราวก่อนจ้ะ เผาหน่อไม้ก็ใช้เวลาเด้อจ้ะพี่น้อง ยายไปหยอดยางสองแถวแล้วก็ล้มมาปีนเพิ่นเนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้สุกแล้วจ้ะนี่ ตัวใดสุกก็ปีนจังซี่ละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายก็สิไปหยอดยางอีก จักสิมาปีนใหม่ ก็ใส่เบิ่งยาวๆก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเฮ็ดเวียก ยายเฮ็ดเวียกนำ บ่ต้องถิ่มเวียก เผาไป ไปหยอดยางแถวหนึ่งสองแถวก็ลบมาปีน เพราะว่าเผาหน่อไม้นี่เพิ่นใช้เวลาจ้ะ นี่จ้ะนี่ สิเผาไว้แทนเฮ็ดถุงเนาะจ้ะ ได้มื้อละถุงสองถุงก็เอาจ้ะ หน่อไม้ยายบ่หลายคือหมู่เนาะจ้ะ ข้ายายไปหาหน่อไม้บงนั่นก็ได้หลายถุงอยู่จ้ะ เดี๋ยวนี้ประมาณยายก็ได้ประมาณ 30 ถุงกว่าถุงจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเฮ็ดไว้แต่กินโดนๆเนาะจ้ะ เดือนมีนาเมษาพุ้นละจ้ะ ช่วงหน่อไม้อึดๆอยากๆจ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งลุ้นตอนสุกเด้อจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิเป็นหน้าใด เผาแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวยายก็สิลง เผาแล้วแล้ว ยายก็หยอดยางแล้วก็สิลงฮ่องเก็บผักให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเก็บผักหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อจ้ะ ว่ายายสิหยังต่อจ้ะ ให้ตาเก็บผักจ้า
สวัสดีพี่น้องเอ้ย นี่มาเก็บผักกูดมานี่
เก็บตา เก็บไปต้มป่นกบเนาะจ้ะ มื้อแลง ข้างไฮ่นี่ผักเบิดบ่อยากจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ผักกูดหลายหลายจ้ะ เก็บเอาพอได้กิน บ่ได้เก็บไปขายจ้ะ เอาแต่พอไปลวกแลงเนาะจ้ะพี่น้อง ลวกป่นกบป่นปลาไปซั่นล่ะจ้ะ ตาน่ะเดาะยอดอันนั้นมันนะ เออ นั่นน่ะ เก็บเอาบ่หลาย เฮาก็เก็บเอางามๆแหน่ เออ มันบ่งอกๆมันน่ะ เอาบ่หลายดอก เอาจักกำ เสียงงัว เสียงงัวฮ้อง ให้ตาผู้แสดงให้เนาะจ้ะ มื้อนี้มีคู่จ้ะ พอสมัยคู่ก็มากรีดยางกลางเว็นนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ไปหาเห็ดกะยายผู้เดียวคือเก่า เมื่อวานยายก็หมานอยู่จ้ะ เป็นหมานเห็ดเผิ้งข้าวหอมเนาะจ้ะ แล้วก็ได้มันจ้ะ ประมาณ 3 โลจ้ะ มันเทียน มันนกเลยจ้ะ ยายมาเฮ็ดของหวานกินมื้อคืนนี่ ยังอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ของหวานเฮ็ดหลายแฮง อยู่แต่พี่ตาพี่ ยังนำบ่หลาย ลงเลิกหลาย มา มาพี่ น้ำจ้ะพี่น้อง ป่ายางยายเอี่ยมเมื่อกี้จ้ะนี่ ลมพัดว่าพายุว่างั้น เดือนมีนาว่าเนาะ จะหักหลายหลายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ มาพี่ ตาพี่ สิไปพุ้นบ่ นี่ จะไปพุ้น มาหาหงองท่านนี่ มันหกจ้ะ น้ำลาก็หลายจ้ะ ผักพูดก็หลายหลายจ้ะได้จ้ะ ผักกูด เขาไปขายอยู่ตลาดก็หลายอยู่จ้ะ ยายบ่ซื้อแล้วเนาะ มันมีอยู่ข้างไร่ข้างสวนจ้ะพี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่ จักสิซื้อมันหยังล่ะ ง่องมันบ่ หลายบ่เก็บเอา คัดเอาจ้ะพี่น้อง เอาจักกำ คัดเอาแต่ง่องมันเนาะจ้ะ ขอบคุณที่เอฟซีอันติดตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้ะ มีคอมเมนต์ดีๆ มาให้ยายเอ็มจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ยายก็คิดฮอดพี่น้อง จักจะหาคลิปหยังลงเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายบ่ได้เข้าป่ากะหักหน่อไม้มาเผาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เก็บผักให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ธรรมชาติป่าบ้านหนองเม็กเนี่ยเบิดแนวกินเด้อจ้ะพี่น้อง แนวกินก็หลายจ้ะ ผู้ใดมาขายเขาก็เก็บไปขายจ้ะ ยายเอ็มบ่มาขายจ้ะผัก มาขายแต่เห็ดจ้ะพี่น้อง ขายเห็ดออกนี่เห็นยายเอ็มโลด อยู่ตลาดป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ช่วงนี้เห็ดก็วายจ้ะ ไปหาบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ตาเป็นคนเก็บ เขาเอิ้นผักกูดจ้ะ ทางบ้านพี่น้องเขาเอิ้นผักหยังเนาะจ้ะ ปงหลายหลายจ้ะพี่น้อง ตาเพิ่นเก็บจ้ะ บ่เก็บเพิ่น <laughs> แต่ได้พอกำนี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ เป็นคลิปบ่ยาวแฮงปานใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นตอนอันเพิ่นเอาขึ้นมาเนาะจ้ะ ว่าจะได้หลายได้น้อยจ้ะพี่น้อง เก็บเอาส่ำนี้จ้ะพี่น้อง บ่เอาหลายเนาะจ้ะ เอาไปกินจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ให้ตาอันเก็บให้จ้ะ อยู่ไฮ่ยางคือเก่าจ้ะ มากรีดยางจ้ะ สวัสดีตา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า